กอหญ้า วันนี้วันเกิดแม่เงาะนางฟ้าแม่ทูนหัวลูกเร็วเร็วเร็ว กอหญ้าจ๋านี่ หนูจะเป่าเค้กให้ไหมคะ เราไม่มีโอกาสไปให้กับแม่เงาะนะคะ
ไม่
เอาละนี่ วันนี้วันคล้ายวันเกิดของแม่เงาะนางฟ้าแม่ทูนหัวของกอหญ้านะคะ
สวยด้ว
ดูเลย
ย
นี่เลยค่ะ Happy Birthday นะคะวันนี้
โอเค
20 สิงหา แม่เงาะนางฟ้าแม่ทูนหัว ของน้องกอหญ้าและของทุกๆคนเนี่ยค่ะ นี่ค่ะรักนะคะแม่เงาะนี่ค่ะ อะไร อะไรอยากจะกินเลยใช่ไหมอ่ะ Happy Birthday to you ตาตา
Day to you
Happy birthday to you ตาตา
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
Happy birthday to you
you นี่
<laughs> นี่เขาให้เธอร้องเพลงให้
วันเกิดไม่ใช่อย่างนั้น
แม่เงาะนะเธอ <laughs>
ก่อนเนยก่อนมาโอ้ย
ให้เธอร้องเพลง เธอ ให้เธอร้องเพลง
นี่ให้กับแม่เงาะนะคะ ให้แม่เงาะร่ำรวยความสุขร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยคุณงามความดีนะคะ
นี
แล้วเป็นที่รักของทั้งมนุษย์แล้วก็ทั้งสรรพสัตว์
่ มีน้องกอย่าอยู่ด้วยเห็นไหมล่ะ
ทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้เหมือนเดิมสำหรับคนดีๆ เป็นผู้หญิงที่งดงามอยู่ในศีลในธรรม แบบนี้และเมตตาน้องกอหญ้าตลอดไปนะคะ แล้วก็ขอให้ แม่เงาะนางฟ้าแม่ทูนหัวมีความสุขที่สุดนะคะ นี่เลยไม่มีโอกาสเอาไปให้ด้วยตัวเอง งั้นเราก็ จะให้กอหญ้าผ่าแล้วก็แบ่งทุกคนเด็กๆที่คนที่อยู่ในบ้านหมอปลา มีเด็กหลายคนจะได้ทานให้อร่อยกับเค้กของแม่เงาะเดี๋ยวเราไปเรียกเด็ก
เดี๋ยว มั่นใจนะว่าให้น้องผ่า
ใช่ค่ะน้องจะผ่า
แต่น้องอาจจะใช้มือขยุ่มเลยนะ
น้องเขารักแม่เงาะอันนี้นี่แม่เงาะจะได้เห็นไงคะแต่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 อะแต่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 นี่
เอาไง น้อง
photo cake แบบตั้งใจทำมากเลย
หัวด้วย
เป็นรูปที่สวยและงดงามมากว้าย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 ขอฝุ่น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 มันเป็นไดไอซ์ลูกมันเป็นไดไอซ์ที่ทำให้สวยในคลิปนี้ไงคะเพื่อส่งให้แม่เงาะก่อนไงคะ โอเคไหมคะ อ่ะร้องด้วยอ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you ตะตะ Happy birthday Happy birthday
ยิ้ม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 หวานก่อนยิ้มหวานกันยิ้มหวานกันเนี่ยยิ้มหวานยิ้มหวาน
Happy birthday
ยิ้มหวานกันยิ้มหวานกัน เอ้ ยิ้มหวานด้วยดูดิ
ฟิสมูเอาออกด้วยเนี่ยฟิสมูออกใช่ไหม
เอาเพื่อเปิดไฟลูก
ขอบคุณค่ะนี่ดูเลยสวยๆ
เพื่อเปิดไฟเลย
นี่ หอมมากโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ มีความสุขมากๆค่ะ
จะเปลี่ยน แต่คุยเลยนะ
หมอปลาเคยบอกกอย่าจะใช้มือหัวใจสัมผัสเพราะเขามองไม่เห็นนะ คอยดีไม่ดีเขาได้อุ้มให้สนิทใจเงี้ย
ดูเด็กเห็นไหม ดูเด็กเขา
คือคนต้องดี
มีอะไรคุณหมอ อุ้มน้องวิ่งหลับเลย
หลับเลย
เขาไว้ใจและเชื่อใจเพราะเขาจะไม่ไว้ใจคนง่ายเลยอะ
คราวหน้ามาเธอต้องเสริมหน่อยนะ เสริมสักนิดนึงก็ได้เออ
ไปทำเพื่ออะไรเพื่อจะ
นะ
เพื่อให้น้องซบ
มาอุ้ม
อุ้มน้อง
อุ้มน้องน้องจะได้มีที่ซบ
เออมีที่ซบใช่
เออให้มีที่วางหัวใจไงเขาจับสัมผัสไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ใช่ เธอต้องทำที่วางหัวใจไว้ด้วย ไปบอกหมอเลยหนูขอตรงนี้พิเศษหน่อยนะคะ
ขอที่วางหัวใจ
วางที่วางหัวใจให้หนูหน่อยค่ะ
เอาวางแล้วไม่ไหลค่ะคุณหมอ
อืมก็อยู่นั่นด้วย
อันนี้คือของแท้ครับ
อืม
นี่ค่ะของแท้
เนี่ยแท้
ซบแล้วหลับเนี่ยคือของแท้
จริงๆคือตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเลยอะก็นอนบนอกเฉยเลยแล้วนอนแบบสนิทใจอ่ะ
ใช่ที่มาครั้งแรกแล้วไง
เขารู้ว่าเหมือนกับเขาปลอดภัย
ถ้าสมมติว่าย้ายไปอกคนอื่นอะไรเงี้ย
ไม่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 
เขาแบบรู้สึกตัวไหม
ไม่
เขาไม่อุ้มค่ะ เขาจะร้องจนคน